ชุบชุบ flicker เข้าหัว เมื่อกี้เราไม่ได้ flicker ดีกว่าโอ้โห ulti อ้าวได้นะได้นะ ได้เลยนะ ได้เลยนะเป็นไงล่ะโอ้เลยไอ้นี่เรา flicker เข้าไปเลยนะครับผมแบบชิวๆนะครับ โอเค เอาเลยก็กลับสวัสดีน้องๆชาว ROV ทุกท่านนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น Florentino ในโหมด 5v5 กันนะครับผมสะอึกโอเคเดี๋ยวผมมากด เชี่ยสะอึกทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย อันนี้ผมเลือกเป็น Florentino Offlane นะครับผม
Surprise, motherfucker.
That was legitness. Yeah, it was.
รู้สึกว่าจะมีคนแย่งเรา offlane นะครับเมื่อกี้เรากดเลือกก่อนเนาะ แล้วก็งอแงไม่ให้ไม่ให้ มา ฉันจะเล่น Florentino ฉันไม่ให้นายหรอกไททันจู่โจม ไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับไป ตอนนี้เราเป็นเจอเป็นไอรินะครับไอริ offlane น่าจะไอริ offlane แหละ โอ้ยเลยอยู่นั่นแหละโอ้ยรำคาญ หาย ตอนนี้เราเจอ Zill แย่งเรา offlane ด้วยนะครับ แต่เราก็ไม่สนใจนะเพราะเราเลือกก่อน โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรารอเคลียร์คลิปก่อนนะอัพ2นำมานะครับ ผมอาจจะเล่นไม่เก่งเท่าไหร่นะครับผม เราก็ต่อไปก่อนนะฮะอันนี้ก็เป็น rank ต่ำๆนะครับผมก็อาจจะมีแบบ มี จะบอกเขาเอาแต่ใจไม่ได้ผมก็เอาแต่ใจเหมือนกันเนาะ โอเค ช่วงแรกๆผมก็จะทำการฟาร์มไปก่อนนะครับผม ชึบ ไม่ได้เล่นนานอาจจะปาดอกไม่แม่นหรือว่า โอ้ยเลยแล้ว โอเค เราจะไม่หัวร้อนนะครับผม เกอร์ ลากหัวคมๆโอ้ยไม่ตาย ไม่เป็นไรครับ มีเพื่อนเรา เก็บซาก โอเครอดักไอรีแป๊บนึง เอายังไง ดูมันไปตัดคลิปหลังเลน กะว่ากูไม่ต้องได้เลยว่างั้น มานี่สิไอริ ชุบชุบ flicker เข้าหัว เมื่อกี้เราไม่ได้ flicker ดีกว่าโอ้โห ulti อ้าวได้นะได้นะ ได้เลยนะ ได้เลยนะเป็นไงล่ะโอ้เลอ ขออภัยด้วยนะครับเลอ เลอว่ารักแถบเฮ้ยไม่ใช่นั่นมันเบลอ อันนี้จะออกเป็นตัดเลือดนะครับเพราะเราเจอไอริเนาะ เราขึ้นไปบนต่อนะครับผมได้1คิวแล้ว จังหวะนี้ปุ๊บจึ๊บโอเคสวย เดี๋ยวไปตัดคลิปหลังเลนนะครับโอ้โหไม่ทันแฮะ จะได้เข้าไปเก็บเลือดนิดนึงนะครับผม ไอรีอยู่บนนะฮะ เดินมาทางนี้โดนอะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ ฟิกเกอร์เข้าไปจังหวะนี้ โอ้โห วืดไปทีนึง พลาดพลาดจังหวะนี้คำนวณพลาด เอา Zill เข้าไปเก็บซากนะครับผม ตีป้อมนะครับผมข้างล่างก็แตกเรียบร้อยแล้วไม่มีคนกัน น้องยอนยืนอยู่คนเดียวโอ้โห เฮ้ยลอริออนมาวะ จะเอาวะ มาดิ มาดิ มาดิครับเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวนะไม่ไหวนะ มาซอยแน่ มาซอยกูแน่ โอ้โหไม่ไหวฮะ โอ้ย I'm so sorry มากูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้วไปดันเข้าหนีอันติกูงงกับมวย กูเนี่ยงงกับมึงมึงมายืนเลนเฮียอะไรเดียว ยืนเลนเดียวกูเนี่ย มึงอะไรของมึงมาทำไอรีจังหวะนี้โอ้โหดอกไม่โดน มวยฆ่าไปเด็ก ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเก็บงานให้เราเพราะว่าเราไม่น่าจะเอาถึงนะเมื่อกี้ โอเคเรียบร้อยเราไปเก็บ object ก่อน ไอรีเรา flicker เข้าไปเลยนะครับผมแบบชิวๆนะครับ โอเค แตกหนึ่งหัวกระบาลโยก ไป แล้วก็มาฟาร์มมันก่อนนะครับผม ฟาร์มอย่างเดียวนึกอะไรไม่ออกก็ฟาร์มอย่างเดียวรีเลือดแป๊บหนึ่งนะครับมาไอริไอริ เดินลงมาดิ โอ้ยมันเดินไปทางนู้นว่ะไม่นั้นโดนไม่นั้นมันโดนเอา มันเป็นเงึกเงึกงักงัก ตึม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  ดูมันจะมาเอาคลิปเหรอคลิปกลางมึงไม่เคลียร์มึงเอาคลิปบน นอนจังหวะนี้ไม่ได้ตั้งใจ เอาวะเปิดประเด็นวะ มีการบูลลี่เกิดขึ้นนะครับผมเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับ เรื่องนี้นะครับเราก็เล่น สนุกสนานขึ้นไปนะครับก็อย่าไปว่าคนอื่นเลยนะครับผมก็เป็นข้อคิดให้นะครับเล่นเกมเล่นเพื่อสนุกนะครับไม่ ยืนทำไมเนี่ย รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง มันต้องมีคนมาสักคนเนี่ยเมื่อกี้บ่นไปนิดนึงนะครับผมหัวร้อน มา แบล็กแบล็กหนึ่งที แตกไหม โอ้โหดอกไม่โดน แอนดี้เตะเว้ย มาดิมาดิมาดิ สติ๊กเกอร์เข้าหัว โหทีมเรา อย่าเดินมาช้าง ช้างน้อย ไม่สนุก โหดเกินอะ Zill ทีมเราโหดเกินอะ เก่งอะไรขนาดนี้ สวย 4-5น่ายังได้ 4-5ยังไหวอะ ไม่ต้องมีผมก็ได้ทีมเนี่ย ถ้ามีผมแล้วจะอยู่ยังไง มาดิ จังหวะนี้เอาไงอะมาดิ สติ๊กเกอร์ เข้ากระบาลเอา เดินผิดดอกเอา ไหวไหมเนี่ยโอ้โห เมื่อกี้ประมาณ40ตัวต่อ1ตัว เพิ่งสังเกตว่าตานี้ ป่าของเรามันเป็น ฮายาเตะนะครับผม มา แต่ก็ปล่อยให้มันบวกนะครับ ก็ใช้ได้ก็เก่งใช้ได้นะ แต่มันไม่ดีตรงที่ว่ามันแย่งเลนเรา ไหนดูซิเก่งแค่ไหนเชียวเฮ้ เก่งไหมฮะสองตัวเก่งไหม มานี่ไอดีเมื่อกี้เฟียวฟ้าวใช่ไหมเฟียวฟ้าวใช่ไหม แท็กหนึ่งหัวกระบาลโยก ไม่จบ ไม่จบ มีปัญหาว่าไม่จบ เอาฟาร์มไปก่อน รอตัง1 ล้านก่อนค่อยจบ ไม่นั้นก็มันจบเอง ดู เนี่ยแอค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 อาร์สมาร์ทฮาร์ด แต่ก็เล่นดีจริงกันแต่ก็ไม่ควรจะพูดนะครับว่าบอทไหมนะฮะ เล่นดีอ่ะเอาตายไปซะ โอเคตอนนี้ก็คงจบแค่นี้แหละ เซ็งเซ็ง เจอ Zill แย่งเลนเนี่ย เซ็งเป็ดจริงๆเลย โอเค โหยทอรันไว้ก่อนจะจบเอาซะหน่อยแล้วกัน โอเค easy easy สำหรับการลำ Florentino ตาแรกในรอบหลายเดือนเลยแล้วก็ว่าได้นะครับผมไม่ได้เล่นมานานแล้ว อ๋อ ถือว่าใช้ได้ โอเค เรียบร้อย ป้อมแตกเรียบร้อยแล้ว Victory ผมคงจะไม่ได้ MVP แล้วนะเล่นห่วยมากเลยตานี้ ลำอะไรก็ไม่รู้ K 9.6 นะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะโอเคสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าลาก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย